บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลียิลอะซีมอัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง ผมขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมากทีเดียวนะครับขอสรรเสริญต่อพระองค์ ที่พระองค์ได้โปรดให้ ผมเองนะครับกับอาจารย์อีกท่านหนึ่ง จะได้ทำรายการ พิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานขึ้นมา รายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานเนี่ย สาเหตุของรายการตรงนี้ก็คือว่า เรามีการพูดคุยกัน ในงาน ขึ้นสู่ปีที่สามของทีวีมุสลิม แล้วก็มีการพูดคุยกันว่า เราเองจะได้ทำเนื้อหาสาระที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพิสูจน์ความจริงต่างๆอย่างละเอียดนะครับในอัลกุรอาน อยากจะทำสักชุดหนึ่ง เพื่อที่จะให้พี่น้องที่มีข้อคลางแคลงใจมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอัลกุรอาน จะได้หูตาสว่าง จะได้รู้ว่าความจริงในอัลกุรอานนั้นมันเป็นอย่างไร เป็นความจริงที่ปฏิเสธได้ไหม สิ่งต่างๆเหล่านี้แหละ ผมจะได้พูดคุยกับวิทยากรท่านหนึ่งก่อนอื่นขอให้พี่น้องได้พบกับวิทยากรท่านที่จะได้มาพูดคุยกับผมนะครับในรายการพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานคืออาจารย์ชะรีฟ วงศ์เสงี่ยมนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอะซีมอัมมาบะอ์ดุอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับพี่น้องครับ อาจารย์ชะรีฟเนี่ยนะครับ เป็นบุคคลหนึ่งนะครับที่ผมเอง ได้ฟังท่านพูดนะครับในหลายๆที่ ทั้งทั้งที่อยู่ใน YouTube นี่ก็มีนะอาจารย์
ครับ
ในอินเทอร์เน็ตนะครับผมเองก็ฟังแล้วก็ชื่นชมท่านมากนะครับในการนำเสนอเกี่ยวกับว่า
ครับผม
กุรอานของเราเนี่ย มีความจริงอะไรต้องพิสูจน์
ครับ
เพราะเราท่านทั้งหลาย ในฐานะที่ศรัทธามั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราเชื่อมั่นว่ากุรอานเป็นคัมภีร์ของพระเจ้า เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮ์ประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่เราเองบางคนเนี่ยก็ ไม่สามารถที่จะ พิสูจน์ได้ว่าอะไรที่เป็นความจริงที่อยู่ในเนี้ย ในคัมภีร์เล่มนี้อาจารย์ช่วยหยิบให้ผมดูนิดนะ
อืม ครับ
เนี่ยคัมภีร์อัลกุรอานเล่มเนี้ยนะครับ ที่มีทั้งหมดสามสิบยุสที่เรารู้กันมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสี่บท เดี๋ยวเราจะค่อยๆคุยนะครับวางพื้นฐานให้พี่น้องเข้าใจ ไปทีละตอนทีละตอนทีละตอน ตอนหนึ่งประมาณยี่สิบนาทีอาจารย์
อินชาอัลลอฮ์
แล้วก็จะได้สักกี่ตอนก็ตามแต่ ก็จะเป็น master เก็บเอาไว้ว่าใครที่สนใจว่ากุรอานพูดความจริงอะไร
อืม
กุรอานเล่มนี้พูดความจริงอะไรก็ฟังไปทีละทละตอนทีละตอนนะครับเพื่อที่จะให้เกิด สิ่งที่เกิดความเข้าใจและก็นำไปสู่การยึดมั่นได้อย่างถูกต้องนะครับ พี่น้องครับอาจารย์ชริฟวงศ์เสงี่ยมเนี่ยนะท่านเรียนจบปริญญาตรีที่มหาลัยอาลิกา จังหวัดเอ่อในประเทศ
อินเดีย
อินเดียนะครับ
ครับ
ทั้งปริญญาตรีและก็ปริญญาโทเรียนจบที่เดียวกันเลยนะครับและตอนนี้ก็ทำงานทำงานอยู่กับกลุ่มนักเผยแพร่อิสลามนะครับกลุ่มไม่ใหญ่นักแต่ว่าเป็นกลุ่มที่มีประสิทธิภาพมากเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
ครับ
ท่านเชี่ยวชาญมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสอน ให้ความรู้ให้ความเข้าใจที่ถูกต้องกับคนต่างศาสนา
อินชาอัลลอฮ์
หรือคนที่อาจจะยังไม่ไม่รับอิสลามแต่ว่าสนใจเรื่องอิสลาม
ครับ
อาจารย์ก็จะมีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับรวมทั้ง ข้อมูลต่างๆที่เป็นข้อมูลที่นักวิชาการต่างๆบนโลกนี้ปฏิเสธไม่ได้ที่อยู่ในอัลกุรอานอาจารย์จะได้รวบรวมเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ มาค่อยๆถ่ายทอดให้แก่พี่น้องทีละตอนทีละตอนนะครับ ครั้งแรกนี้พี่น้องครับ เราจะได้คุยถึงความเป็นมา ของศาสนาอิสลามก่อน
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะค่อยๆคุยมาถึงอัลกุรอานว่ามันมีความเป็นมาอย่างไรนะครับอาจารย์ชริฟจะได้พูดคุยกับพี่น้องในเบื้องต้นตรงนี้แล้วก็สนทนาพูดคุยกัน
ครับ
นะครับตรงไหนที่ผม สาว่าพี่น้องน่าจะสงสัย
อืม
ผมก็จะถามอาจารย์ชริฟแล้วก็ค่อยๆคุยกันไปนะครับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้
ครับ
รู้พื้นฐานของศาสนาอิสลามแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆเข้าใจไปทีละขั้นทีละขั้นอย่างละเอียดทีเดียวนะครับ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
ขอพี่น้อง พบกับอาจารย์ชริฟวงศ์เสงี่ยมเลยนะครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม จากที่อาจารย์ซิดดิกได้เกริ่นไปนะครับอารัมภบทไปเกี่ยวกับการสนทนาของเราอินชาอัลลอฮ์การสนทนาก็คือว่า จะเป็นในรูปแบบการนำเสนออิสลามเป็น step เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับอาจารย์
ครับครับ
ให้ชาวต่างศาสนิกที่อาจจะไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ครับ
ที่ได้ยินคำว่าอิสลามอย่างเดียวเนี่ย
แม้กระทั่งมุสลิมด้วยซ้ำไป
มุสลิมด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับบางทีผมบรรยายหลายๆเวทีนะครับผมจะบอกกับกับคนที่ผมบรรยายด้วยเสมอว่า บางทีวิธีหนึ่งที่เราสอนมุสลิมแบบได้ผลเลยนะก็คือเอาวิธีที่เราสอนคนที่สนใจอิสลามเนี่ยแหละ
อัลลอฮฺอักบัร
ที่เขายังไม่ได้เป็นมุสลิมเนี่ยนะ
ครับ
มาสอนมุสลิมด้วยกันเองที่เป็นมุสลิมเดิมๆเนี่ย
ครับ
ได้ผลไปหลายรายแล้ว
อัลลอฮฺอักบัร
เพราะว่าเขาก็ไม่แตกต่างอะไรกับคนที่เป็นต่างศาสนาเพียงแต่ว่ามีการลิมอชะฮาดะห์
อืม คือว่าสถานะเดียวกัน คนต่างศาสนาก็ไม่ค่อยรู้ไอ้มุสลิมแท้ๆก็ไม่ค่อยรู้
ครับ
ก็เลยใช้สูตรเดียวกันนะ
สูตรเดียวกันก็ทำแล้วได้ผลไปไปไปหลายรายแล้วนะอัลฮัมดุลิลละห์ก่อนที่เราจะมาลงเรื่องเนื้อหาของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ ครับ ครับ
ว่าเป็นมาอย่างไรนะครับ ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเราจะต้อง
อืม
มาเข้าใจก่อนว่าศาสนาที่ที่เรานับถือเนี่ย
อืม
เราเรียกว่าศาสนาอิสลาม
ครับ
ศาสนาอิสลาม
ครับ
ทีนี้อิสลามเนี่ยมีความหมายว่าอะไร นะครับ
อืม
ประเด็นแรกเลย
ครับ
อิสลามมีความหมายก็คือว่าหนึ่งความหมายก็คือคำว่าสันติ
ครับ
สองอิสลามแปลว่าการยอมจำนน
อืม
ต่อพระผู้เป็นเจ้า
ครับ
ทีนี้ถ้าเราบวกสองความหมายเข้าด้วยกันก็คือว่าสันติจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมนุษย์ทุกคนเนี่ยยอมจำนนต่อพระผู้เป็นเจ้า
ครับตรงนี้นิดหนึ่งนะ
ครับผม
คือพูดไปแล้วเนี่ยพี่น้องต้องเข้าใจทีละ step นะ ศาสนาของเราคือศาสนาที่ มีความสันติ จะมีความสันติได้ก็ต่อเมื่อเรายอมจำนนกับอัลลอฮ์ทุกอย่างเลยตรงนี้เรียกว่าอิสลามอย่างสมบูรณ์นะครับ
ครับ ครับ ใช่ เหมือนกับที่เราบอกว่าประเทศชาติบ้านเมืองจะอยู่อย่างสงบสุขได้
ครับ
ประชาชนต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
อัลลอฮฺอักบัร
ถูกไหมครับ
ชัดเจนมาก
ถ้าประชาชนไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยประเทศชาติจะอยู่กันยังไงวุ่นวายไปหมดมีโจรมีขโมยมี
อืม
ฆ่าชิงทรัพย์อะไรปล้นร้านทองกันวุ่นวายไปหมด
ครับ
ฉันใดก็ฉันนั้น
อืม
ถ้าเราพิสูจน์แล้วว่าอัลลอฮ์หรือพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยมีอยู่จริงเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นก็หมายความว่าผู้ที่วางกฎหมายไม่ใช่กฎหมายประเทศ
ครับ
ผู้ที่จะวางกฎหมายระดับโลกให้มนุษย์ทั้งโลกได้ปฏิบัติได้ดีที่สุด
คืออัลลอฮ์
ก็คือผู้ที่สร้างโลกนั่นเอง
ครับ
นะครับเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยอิสลามจึงสอนว่า ผู้ที่เป็นเจ้าของโลกเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้ดีที่สุด
ครับ
เพราะว่าผู้ที่เป็นเจ้าของโลกสร้างโลกสร้างมนุษย์
อืม
รู้จิตสำนึกรู้สันดานนิสัยของมนุษย์ได้ดีที่สุด
ครับ
เมื่อวางกฎแล้วเนี่ยก็จะวางกฎ
อืม
ที่จะได้ผลปกครองมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีสันติให้มนุษย์อยู่ร่วมกันอย่างมีสันติได้
ครับ
นะครับ
จุดจุดนี้นะพี่น้องต้องเข้าใจนะ ว่าอัลลอฮ์ไม่ได้สร้างมนุษย์อย่างเดียวนะอาจารย์
ครับ
สร้างนิสัยมนุษย์ด้วย
อ่า
สร้างความต้องการของมนุษย์ด้วย
ครับ
สร้างทัศนคติสร้างสมองสร้างอะไรของมนุษย์ทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นที่เวลาออกกฎอะไรมาแล้วย่อมเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดกับมนุษย์นะอาจารย์
ครับ แล้วกฎที่อัลลอฮ์ออกเนี่ย
ครับ
ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียมนุษย์ปกติมนุษย์ออกกฎกันเนี่ยเช่นระบบประชาธิปไตยเนี่ยออกกฎกันเนี่ย
อืม ครับ ครับ
มนุษย์ก็จะมีผลประโยชน์แอบแฝงอยู่เบื้องหลัง
ครับ
เวลาออกกฎก็ออกกฎให้สอดคล้องกับผลประโยชน์ให้มีตัวมีผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับ
ครับ
ผลประโยชน์ผลประโยชน์ที่ตัวเองจะได้รับบางทีมันไปขัดกับ สร้างความเดือดร้อนให้คนจำนวนมากเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
อืม อืม
นะครับทำให้เกิดความเสื่อมเสียศีลธรรมก็เยอะเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด
ครับ
นี่คือกฎที่มนุษย์วางกัน
อืม
แต่อิสลามสอนว่าอิสลามแปลว่าสันติสงบสุข
อืม
แล้วก็อิสลามแปลว่าการยอมจำนน
อาจารย์กำลังจะบอกกับพี่น้องผู้ฟังผู้ชมใช่ไหมว่ากฎที่เรากำลังพูดถึงตัวเนี้ยคืออิสลามใช่ไหม
ครับ คืออิสลาม
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ทีนี้ถ้าถ้าเราถ้าเรานำกฎที่อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงเนี่ย มาใช้ระดับโลกเลยเนี่ยนะครับ
อืม
เราจะเห็นผล
อืม
ทันตาเลยอ่ะผมยกตัวอย่างง่ายๆ
ครับ
เช่นประเทศซาอุดีอาระเบีย
ครับ
ประเทศที่มีอัตราการข่มขืนผู้หญิงน้อยที่สุดก็คือประเทศซาอุดีอาระเบีย
ในโลกเนี่ยนะ
ในโลกนี้
อัลลอฮฺอัก
นี่สถิตินี่ไม่ใช่ว่ามุสลิมมานั่งทำแล้วเข้าข้างกันเองนะอาจารย์ซิดดิ๊ก
ครับ
คนที่เขาไม่ใช่มุสลิมเขาทำตามความเป็นจริงที่มันมีแต่ละประเทศเนี่ย
อัลลอฮ์
แต่ว่าเรามาถึงประเทศซาอุดีอาระเบียเนี่ย ไปเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยนะอัตราการข่มขืนผู้หญิงน้อยที่สุดอัตราการลักขโมยน้อยที่สุดในโลก
อืม ครับอัลลอฮฺอักบัร
นะครับเอ้า
นั่นนั่นแค่ประเทศเดียวนะอาจารย์
ประเทศเดียว
ทีนี้ถ้าหากว่าอิสลามเนี่ยที่ว่าเป็นกฎเมื่อสักครู่เนี่ย
ครับ
กฎระเบียบของชีวิตมนุษย์เนี่ย
อืม
ที่เรียกว่าอิสลามเนี่ยถูกปฏิบัติ
โดยรวม
ครอบคลุมโดยรวมทั้งโลกเลยเนี่ย
อืม
อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้อง
ใช่
นี่แหละที่อาจารย์ชะรีฟที่ผมต้องการให้พี่น้องเข้าใจเป็นลำดับต้นก่อนเลยนะครับว่า
อืม
นี่คืออิสลาม
ครับ
กฎต่างๆทั้งหมดที่ครอบคลุมชีวิตของเราในแง่ต่างๆของการดำเนินชีวิตของเรานี่แหละคืออิสลามที่เรากำลังจะพูดให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับ
ครับผมและอีกอย่างหนึ่งที่ต้องการจะชี้แจงเอาไว้ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดโดยเฉพาะชาวต่างศาสนิก
ครับ
คืออิสลามเนี่ย กฎต่างๆที่มีอยู่ในอิสลามเนี่ยไม่ใช่ว่าสืบทอดมาจากบรรพบุรุษ
เอา
ตกทอดกันมา
ครับ
เป็นประเพณีประเพณีการละหมาดตะเราะเวียห์อาจารย์เคยได้ยินไหมประเพณีการถือศีลอด
อ่า ก็ไม่ใช่ประเพณี
สิ่งนี้ไม่ใช่ว่าปู่ย่าตายายเริ่มต้นกันมาแล้วก็อ๋อทำสืบทอดกันมาเรื่อยมาเหมือนกับประเพณีไทยหลายๆอย่างเปล่า
อัลลอฮ์
กฎทั้งหมดข้อห้ามข้อใช้ของอิสลามเนี่ย
อืม
ผู้ที่บัญญัติก็คือพระผู้เป็นเจ้าเจ้าของโลกเจ้าของจักรวาล
ครับ
เจ้าของคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ย
อืมเล่มเล่มนี้เล่มนี้อีกเล่มหนึ่ง
ที่ที่ได้ อ่าเล่มนี้อันนี้ฉบับภาษาอาหรับล้วน
อันนี้คัมภีร์กุรอานอันบริสุทธิ์นะภาษาอาหรับล้วนๆ
ๆครับผม ล้วนๆครับผมเจ้าของกุรอานนี่แหละได้บัญญัติเอาไว้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นข้อห้ามหรือข้อใช้
อันนี้มีคำแปลภาษาไทยด้วยนะครับ ครับ
ไม่ใช่ว่ามนุษย์ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งเออเห็นรู้สึกดีตั้งอะไรกันมาขึ้นมาสักอย่างหนึ่งการกระทำแล้วก็ลูกหลานก็สืบทอดกันมาอิสลามไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ต้องเข้าใจตรงนี้เอาไว้ก่อนเลยนะครับอิสลามไม่ใช่อย่างนั้นไม่เหมือนกับเอาประเพณีไทยอื่นๆลอยกระทงอะไรต่ออะไร
อืม ครับ
เป็นสิ่งที่มนุษย์คิดค้นกันขึ้นมา
อืม
แล้วก็นำความเชื่อมาใส่ตอนหลัง
เอา
อ่าลอยกระทงนี่อ่ะเพื่อขอบคุณคนนั้นคนนี้
ครับ
คือการกระทำมาก่อนและความเชื่อมาใส่ยัดที่หลังเพื่อให้คนเนี่ย
อ๋อ
จะได้เออรู้สึกดีในการกระทำอย่างนั้นอิสลามไม่ใช่ตั้งแต่ต้นเลย
อืม ครับ
อิสลามเนี่ยพิสูจน์ว่าอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงมีอยู่จริง
ครับ
คัมภีร์อัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระองค์จริง
ครับ
และก็อัตโนมัติว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่มีอยู่ในคัมภีร์อัลกุรอานสิ่งนั้นก็เป็นสิ่งที่พระองค์ได้สั่งห้ามสั่งใช้มา
อืมอืม
ตรงนี้
และเราก็จะค่อยๆพิสูจน์กัน
อ่าอินชาอัลลอฮ์
วันนี้วันนี้เรารู้แล้วนะว่าอิสลามเนี่ยคืออะไร
ครับ
อาจารย์ชริฟได้กรุณายกตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมาก
ครับ
ว่า มนุษย์เนี่ยถ้าหากว่าจะอยู่ด้วยอย่างสันติ
อืม
นะมันก็จะต้องมี การยอมจำนน
ยอมจำนน
ยอมจำนนต่อกฎระเบียบที่จะนำไปสู่การสันติ
ครับ
เหมือนกับบ้านเมืองเราถ้าหากว่าอยากจะอยู่เป็นแบบสันติใช่ไหมถ้าทุกคนปฏิบัติตามกฎหมายปัญหาต่างๆมันจะลดลง
ครับ
แต่ว่าคงจะลดได้ไม่มากนักนะครับหรืออาจจะลดได้ไม่หมด
ครับ
เพราะว่า กฎกฎที่มนุษย์
มนุษย์คิดขึ้นมาใช่
คิดทำเองนะ มันไม่เหมือนกฎของพระเจ้าเพราะฉะนั้นอิสลาม เป็นเป็นสิ่งที่มีส่วนประกอบสองอย่างด้วยกันก็คือว่า จะต้องปฏิบัติตามกฎที่พระเจ้าเป็นผู้ออก
ครับ
กฎตรงนั้นแหละจึงนำชีวิตไปสู่สันติสุข
สันติสุขได้
นี่เรียกว่าอิสลามแล้วอาจารย์ชริฟก็บอกกับพี่น้องอีกนะครับว่า
ครับ
อิสลามไม่ใช่สิ่งที่เป็นมรดกตกทอดกันมา
ฮ่าครับ
มาจากความคิดของคนกลุ่มหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นวัฒนธรรมอะไรต่างๆไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
สืบทอดกันมา ครับ ไม่ใช่เลย
แล้วขั้นต่อไปที่อาจารย์ต้องการจะบอกกับพี่น้องเกี่ยวกับอิสลาม
อ่าทีนี้หลายคนที่เป็นต่างศาสนิกก็จะถามเราว่าอาจารย์
ครับ
อิสลามจะดีอะไรอิสลามเริ่มต้นเมื่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว
เอา
กับชายคนหนึ่งที่ออกมาจากถ้ำคือ
อัลลอฮ์
ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขอความสันติจงมีแด่ท่าน
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
อิสลามเริ่มต้นกับชายคนหนึ่งคือที่ชื่อว่ามุฮัมมัดเมื่อ
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อย ปีที่แล้ว
ครับ
อิสลามมาใหม่ล่าสุดเลยใหม่เอี่ยมเลยอาจารย์แกะกล่องใหม่เลย
อืม ครับ
ศาสนาพุทธ สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อยปี
ศาสนาคริสต์ สองพัน ศาสนายิว
สองพัน
สามพัน ปี
อัลลอฮ์
อิสลามมีมีใหม่ล่าสุดมาใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสี่ร้อย
ใหม่กว่าเพื่อนนะ
ปีใหม่กว่าเพื่อนแล้วคนที่เกิดก่อน หนึ่งพันสี่ร้อย ปีเขาก็จะปฏิบัติอะไรกัน
เออจุดนี้น่าคิดนะอาจารย์
เขาจะปฏิบัติอะไรกันเขาถามคำถามเรา
เอาละเป็นประเด็นเลยอาจารย์เป็นประเด็นเลยอาจารย์ยกตรงนี้มาก็คือว่า
ใช่ไหม
เออคนก่อนหน้าที่จะมามาสู่สู่มูฮัมหมัดเนี่ยก่อนหน้าจากนั้นมีหลายพวกเลยนะถ้าเยอะแยะเลย
มุฮัมมัด ครับ โอ้มนุษย์เกิดขึ้นมาไม่รู้กี่หมื่นปีละ
เออผมเองก็สงสัยแล้วอาจารย์นะครับเหมือนกับพี่น้องกำลังสงสัยในขณะนี้
ครับ
อาจารย์ยกประเด็นขึ้นมาว่าศาสนาพุทธ สองพันห้าร้อย ปี
ครับ
ศาสนาคริสต์ สองพัน
สองพัน
ศาสนาอิสลามยิว
ยิว
สามพันกว่าปี
สามพันปีโมเสสนะ
อ่าแล้วก็ของมุสลิมเนี่ยประมาณ หนึ่ง
พันสี่กว่า
พันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ปีกว่าๆเองหนึ่งสี่สามสอง
ครับ
ปีเนี่ยนะครับ
อ่า
แล้วแล้วทำไม ทำไมคนก่อนหน้านั้นเนี่ยอาจารย์เขาจะอยู่กันยังไงล่ะ
อืมแล้วอิสลาม
ถ้าพระเจ้าคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ออกกฎหมายตั้งแต่มนุษย์คนแรกของโลกเลยอาจารย์จะอธิบายยังไงครับ
อืมนั่นแหละถ้าอัลลอฮ์ต้องการจะออกกฎจริงทำไมอัลลอฮ์ไม่ออกตั้งแต่มนุษย์คนแรกไปเลย
ใช่
ทำไมมาออกเมื่อพันสี่ร้อยปีที่แล้วเอง
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นโอ้โหหมื่นปีที่แล้วสองหมื่นสามหมื่นปีที่แล้ว มนุษย์จะอยู่กันอย่างไรจะปฏิบัติตัวอย่างไร
ครับ แล้วอาจารย์จะอธิบายยังไง
โอเค
ครับ
เราสามารถที่จะได้รับคำตอบนี้จากคัมภีร์อัลกุรอาน อัลลอฮ์เองเป็นผู้ที่สร้างโลกอัลลอฮ์เองเป็นผู้ที่ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมา
อัลลอฮ์ อืม
เอาละอาจารย์สมมติว่าทึกทักตัวนี้เราพิสูจน์แล้วกุรอานมาจากอัลลอฮ์ซึ่งเราจะพิสูจน์ต่ออินชาอัลลอฮ์
ครับ ครับ
ไม่ต้องห่วงอัลลอฮ์เป็นผู้ประทานคัมภีร์อัลกุรอานกุรอานมาอัลลอฮ์ก็บอกไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
อัลลอฮ์บอกในซูเราะห์ฟาติรซูเราะห์ที่สามสิบห้าอายะห์ที่ยี่สิบอายะห์ที่ยี่สิบสี่ซูเราะห์ฟาติร
ครับ ครับ ครับ
นะครับซูเราะห์เป็นบทหนึ่งของคัมภีร์อัลกุรอาน
ครับ
ชื่อชื่อฟาติรบทที่สามสิบ ห้า
ครับ
องค์การหรืออายะที่ยี่สิบสี่
ครับ
นะครับว่าวะอิมมินอุมมะตินอิลลาคอลาฟีฮานะซีร
อัลลอฮ์
ไม่มีกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดหรือประชาชาติหนึ่งประชาชาติใดนอกจากอัลลอฮ์หรือพระผู้เป็นเจ้าจะส่งผู้ตักเตือนไป
อืม
ส่งผู้เผยแพร่ผู้บอกวจนะของพระเจ้าไป
ครับ
อัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในอีกที่หนึ่งในคัมภีร์อัลกุรอานซูเราะห์อัลเราะดูนะครับซึ่งเป็นบทที่สิบสาม
อืม
องค์การหรืออายะที่เจ็ด
ครับ
วะลิกุลลิเกามินฮาด
ฮาดิษอืม
นะครับทุกๆกลุ่มชนทุกๆประชาชาตินั้นมีผู้ตักเตือนถูกส่งลงไป
เอาละอาจารย์ตรงนี้กุรอานได้บอกเอาไว้นะครับ
ครับ
แปลว่าตั้งแต่มนุษย์คนแรกมาอยู่บนโลกนี้ ไม่ว่าจะเกิดกลุ่มไหนประชาชาติไหนประชาชาติใด อัลลอฮ์จะได้ส่งคู่ตักเตือนแปลว่าเป็นศาสนทูตที่มาจากพระองค์นะครับ
ตักเตือน ศาสนทูต ใช่ครับ
เอาละตรงนี้เดี๋ยวเราจะค่อยๆพิสูจน์กันเรื่อยไปเอ๊ะแล้วศาสนาพุทธเนี่ย นะครับ
ครับ
ซึ่ง มีศาสดาไหม ที่ส่งมาจากพระเจ้า
อือฮึ ครับ
ศาสนาคริสต์มีศาสดาที่มาจากอัลลอฮ์
นะฮะ
พระเจ้าองค์เดียวเราเรายึดถือว่าพระเจ้าองค์เดียว
ครับ ครับ
ศาสนาคริสต์มีศาสดามาจากอัลลอฮ์ไหม ศาสนายิวของพวกยิวเนี่ยมีศาสดามาจากอัลลอฮ์ไหม
อืม ครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยๆพิสูจน์กันต่อๆไป
อ่าทีละสเต็ป
ณเวลานี้ตอนนี้พี่น้องได้คำตอบอยู่อยู่อยู่ข้อหนึ่งแล้วว่าที่ผมโยนประเด็นให้อาจารย์ชริฟได้อธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจก็คือว่าแล้วคนที่มากลุ่มชนที่มาก่อนหน้านบีมุฮัมมัด
ครับ อืม
เป็นยังไงล่ะอาจารย์ให้คำตอบ
เราได้คำตอบจากกุรอาน
กุรอานชัดเจนเลยนะครับที่บอกเอาไว้ว่าทุก
อัลลอฮ์ไม่ได้ทอดทิ้ง
ทุกกลุ่มมีมีศาสนทูตหมดเลย
อัลลอฮ์ส่งไป
มีคนเตือนมีคนบอกมีคนเตือนมีคนบอกทั้งนั้นเลยแปลว่าตั้งแต่มนุษย์คนแรกที่มาอยู่บนโลกนี้อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเลยใช่ไหมอาจารย์
ครับ ไม่ได้ทอดทิ้งเลย
ไม่ได้ทอดทิ้งเลยก็คืออยู่ในแนวเดียวกันทั้งหมดเลย
ครับอัลลอฮ์ส่งอัลลอฮ์ส่งรอซูลมาทุกยุคทุกสมัยส่งมาเพื่ออะไร
ครับ ครับ
เพื่อมาบอกว่าอัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาทำไมบนโลกนี้
อืม
ถ้าเราถ้าผมเอาเครื่องจักรกลมาวางไว้ต่อหน้าอาจารย์ซิดดีกนะครับผมถามอาจารย์ว่าใครจะเป็นผู้บอกการทำงานของเครื่องจักรกลได้ถูกต้องที่สุด
ครับ อัลลอฮ์
ก็แน่นอนก็ต้องผู้ที่สร้างเครื่องจักรกล
ใช่
ถูกไหมครับชั้นใดก็จากนั้นถ้าเราจะถามคำถามขึ้นมาว่าใครจะเป็นผู้บอกให้คำตอบมนุษย์ไม่ผิด
อืม ครับ
ถูกต้องที่สุดเลยและไม่ผิดเลยว่ามนุษย์
ครับ อืม
อยู่ทำไมถูกสร้างมาทำไมบนโลกนี้
อืม
คำตอบก็คือผู้ที่สร้างมนุษย์จะให้คำตอบได้ถูกต้องที่สุดว่ามนุษย์ถูกสร้างมาทำไมบนโลกนี้
ครับ
แต่นี้คำถามก็คือต่างซึ่งอาจจะถามและอัลลอฮ์ไม่เห็นลงมาบอกเลย
อืม
ครับอาจารย์เป็นประเด็นอีกแล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
อันนี้ให้ละเอียดหน่อยนะ
ครับ
อ่าทีละประเด็นเลย
เดี๋ยวตรงนี้นิดหยุดนิดนึงอาจารย์ผมเองก็ชอบชอบที่จะสรุปให้พี่น้องฟังนะว่าอย่างเนี้ยนะ
ครับ อ่าอาจารย์สรุปก่อน ทีนึงครับ
คือ โลกนี้อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมว่า สมมุติว่าอาจารย์พูดว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยใครที่จะรู้เครื่องระบบคอมพิวเตอร์ดีที่สุดก็คนสร้าง
ครับ คนสร้างครับ
ใช่ไหม โลกนี้มีผู้สร้างชีวิตของเรามีผู้สร้าง
ครับ
อัลลอฮ์ย่อมรู้ดีนะครับว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยจะดำเนินไปด้วยวิถีทางใดจึงจะพบกับความสันติสุข
ครับ
ใช่ไหมฮะเพราะนั้นกฎตรงเนี้ยที่พระผู้เป็นเจ้าวางเอาไว้ก็กลับมาสู่อิสลาม
ครับ
อิสลามนี่แหละคือกฎของการดำเนินชีวิตต่างๆที่ผู้ศรัทธาจะต้องดำเนินตามนี้
ครับผม
มนุษย์จะต้องดำเนินตามนี้ในฐานะที่มนุษย์เป็นสิ่งถูกสร้างของพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะนั้นไม่มีใครรู้กฎตรงนี้ได้ดีไปกว่าผู้สร้าง
ใช่ครับ ผู้สร้าง
นะครับผู้สร้างตรงนี้คืออัลลอฮ์อาจารย์กำลังจะบอกใช่ไหมว่ากฎตรงนี้แหละ คืออิสลามที่เราจะต้องมาพูดคุยในรายละเอียดกันนะครับซึ่งขอเชิญเรียนเชิญอาจารย์ต่อนะฮะ
ใช่ คือคำถามต่อมาก็คือเขาจะต่างศาสนิกอาจจะถามเราอาจารย์ก็
อืม
ไม่เกิดมาต้องหลายปีแล้วไม่เห็นพระเจ้าลงมาบอกเลยต้องทำตัวอย่างไร
ครับ อ่าครับ
ใช่ไหมครับ โอเครู้แล้วว่าผู้ที่จะให้คำตอบมนุษย์ได้ได้ดีที่สุดไม่ผิดเลยคือผู้ที่สร้างมนุษย์
ครับ
อ่ะเขายอมรับแล้วโอเคมีตรรกะมีเหตุผลดีแต่ว่าเราไม่เห็นมีผู้สร้างมามาบอกพระเจ้าไม่เห็นลงมาบอกเลย
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะยกตัวอย่างต่อไปว่าสมมุติผมผลิตคอมพิวเตอร์หรือเครื่องซักผ้าหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
ที่เครื่องจักรกลสักเครื่องหนึ่ง
ครับ
สักแสนเครื่องไม่ใช่แสนเครื่อง
อืม
แล้วมีคนมาซื้อ จำเป็นไหมว่าผมจะต้องตามไปหนึ่งแสนบ้านไปสอนคนแสนคน
อัลลอฮ์
ตามไปแต่ละบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเลยเพื่อไปสอนวิธีการทำงานของเครื่องจักรกลจำเป็นไหมคำตอบก็ไม่จำเป็น
ครับ อืม
เอาที่คำถามคือแล้วจะเขาเขาจะรู้ได้ไงการทำงานผมจะกดปุ่มสตาร์ทจะกดปุ่มปิดจะมีวิธีการจัดการกับเครื่องจักรกลอย่างไร
พี่น้อง ครับ
คำตอบก็คือโดยทั่วไปเราจะได้รับอะไรกันเวลาเราซื้อของ
ครับคู่มือครับ
คู่มือการใช้ ใช่ไหมครับ
อืม
คู่มือการใช้เผลอๆคู่มือการใช้เนี่ยอาจจะไม่เข้าใจก็ส่งเซลล์ไป
อืม
ตัวแทนขายอ่ะ
ครับ
ไปอธิบายการใช้อีกเครื่องจักรกลอีกทีหนึ่ง
อัลลอฮ์พี่น้องอาจารย์ชริฟกำลังจะถ่ายทอดให้พี่น้องได้เข้าใจนะ
อืม
อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มานะไม่ได้แค่พันเครื่องเหมือนเหมือนเหมือนเครื่องซักผ้าใช่ไหมอาจารย์
ครับ
อัลลอฮ์สร้างมนุษย์มาเนี่ยไม่รู้กี่ร้อยล้านคนไม่รู้กี่ล้านล้านคน
ครับ อืม
จำเป็นด้วยเหรอมันกินกับปัญญาไหมที่พระองค์จะต้องมาหามนุษย์ทุกคนตามมาทุกคนเลยเนี่ยไม่กินกับปัญญาเลย
ตามทุก ใช่
เมื่อเช่นนี้แหละอัลลอฮ์จึงได้ส่งตัวแทนมา
ส่งคู่มือมาอาจารย์
คู่มือด้วยแล้วก็ตัวแทนจากพระองค์อธิบายคู่มือ
อธิบายคู่มืออีกต่างหาก อ่า
นะครับ คู่มือตรงนั้นก็คือคัมภีร์ต่างๆที่
แต่ละสมัยแต่ละยุค
แต่ละสมัย แล้วก็ตัวแทนก็คือศาสนทูตที่เราเรียกว่ารอซูลนี่แหละเป็นศาสนทูตที่มา
อืม ครับ
จันเวลาในช่วงนี้หมดลงพอดีในช่วงแรกนะครับ
โอ้โห ครับ
ประเด็นกำลังเข้มข้นมากพี่น้อง
ครับ
พี่น้องกำลังได้เรียนรู้แล้วว่าอิสลามเป็นมาอย่างไร แล้วทำไมอิสลามนะครับจึงได้ต้องยึดถือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างก็ค่อยๆคุยเพื่อที่จะให้ประเด็นมันชัดเจนขึ้นนะครับในเมื่อที่มาของศาสนาอิสลามมันชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปพิสูจน์เลย
ครับ
ในอัลกุรอานว่ามีความจริงทีละข้อทีละข้ออย่างไรนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับ
อินชาอัลลอฮ์ ตามสเต็ป
สำหรับในช่วงนี้นะครับพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ในช่วงต่อๆไปนะครับเราจะได้คุยในประเด็นต่อๆไปนะฮะอินชาอัลลอฮ์ การพูดคุยของเราในครั้งนี้นะครับจะคุยในประเด็นละเอียดมากที่สุดนะครับในส่วนไหนประเด็นไหนนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะมีสักวันหนึ่ง
อือฮึ ครับ
มานั่งพูดคุยในรายการสด
อินชาอัลลอฮ์
จะรวบรวมคำถามอาจารย์
ที่เกี่ยวกับ
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นี่นี่แหละ
อ่า
แล้วก็เอามาตอบหลังจากที่เราคุยเกี่ยวกับพิสูจน์ความจริงในอัลกุรอานจบแล้วเนี่ย
อืม
มันจะได้สักกี่สิบตอนก็ตามแต่แล้วคำถามที่เป็นคำถามที่พี่น้องอาจจะมีข้อสงสัยก็จะเอามาตอบหลังจากนั้นด้วยนะครับอินชาอัลลอฮ์
ครับ อืมอินชาอัลลอฮ์
วันนี้ต้องจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์